สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ มาดูตัวป่วน ป่วนแต่เช้าเลย หิว หิวครับหิว น้ำกินน้ำครับ กินน้ำ กินน้ำก่อนครับ สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ แดดวันนี้แดดจ้า แดดจ้าค่ะ แดดจ้า มิ่งน้อยก็ออกมาอยู่หน้าบ้านเลยแต่เช้าเลย กินน้ำก่อนครับ ผมกินน้ำก่อนครับ เดี๋ยวผมจะคึกให้ดูนะครับ <laughs> เอาให้อิ่มเป่าเป่าก่อนขันอิ่มแล้วเป่า เอากินก่อนกินให้อิ่มก่อนลูกกินให้อิ่มก่อน กินให้อิ่มก่อนเด้อ นั่น เอาบัดนี้ตักเบิ้งตักเป่าเบิ้งแน่แน่แน่ ตักเป่าตักเป่า เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง เอาอีกแล้วมิ่ง มิ่ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง คุเป๋มาแล้วเบิ้ง มิ่ง มิ่ง เต็งบุ่มหมดแล้วบ่มีอีกแล้วนอกนั้นมัน ได้อันเดียวนี่เหลืออันเดียวนี่ละ มิ่ง เอา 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 <laughs> ลองเบิ้งลองเบิ้ง อายกโชว์ บอกให้เป่าก็บ่เป่า ครับผมครับผม มิ่งมา นอนนอน นั่น เร็วๆเอามานี่ บ่เหลือบ่เหลือ พุ่นเอาตัวน้ำตะกร้าพุ่นไหมตะกร้าสีดำพุ่น นั่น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 เห็นบ่บาทนี่ โอ้ย บ่มีให้ได้กินน้ำอีกดอกบาทนี้ เด็กเอ้ยเด็กดื้อ ดื้อแต่เช้าเลยครับเด็กอ่ะ เป็นยังจังดื้อแท้ครับกวนแต่เช้าเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้นั่นนั่นเร็ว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  กินกล้วยครับกินกล้วย อย่าลืมวิตามินซีนะครับ บ่ได้กินเทียละลูกเด้อครับเด้อหอบใส่ เทียละเท่าใดก็บ่ฮู้เด้อนี่คุณน่ะ โอ้โหโอ้โห สามละค่ะสามอุ้ยตื่น ตื่นหยังน้อ อุ้ย โอ้เสียงผู้ใดพี่ดาวคึก มาพี่มิ่งมาพี่ มิ่ง บ่ได้ญาติกับแม่กับบ่อันนี้ตีเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วแน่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  ไปเลยหอบได้ก็ไปอาดลาด มามามา เจ็บมาลูกมาเจ็บมา เออ กินครับกิน คุณ ไปซีดเล่นอยู่บัดนี้ กินดีๆบ่ต้องเล่น ขอบคุณแม่ๆนะครับ ที่ผมได้กินกล้วยหวานๆก็ขอบคุณ แม่แม่ FC พ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะผลมา อร่อยค่ะผล เอา เทิงยืนเทิงหลับ เทิงกินเทิงหลับผลหูวิวืบวืบวืบ แซ่บบ่อะนาย อะละ อร่อยไหมครับ อร่อยครับอร่อย ขั้น มันบ่พอสิแล้วขั้นดอกตอนนั้นโตนั่นนั่น เอา ลองเบิ่ง เอาให้หมดเลย โอ้โหนั่นนั่น อย่าสิดเล่นนะครับ เฮ็ดอีหยังจังสัน เฮ็ดอีหยังสันมิ่ง บ่กินก็ต้องเอาบ่ต้องอย่าเล่น ไปให้แม่กินเลยเอา คุณแม่ขา กินเลยลูกชายเจ้าบ่กินน่ะเล่นแล้วเออ ให้คุณแม่หอบดีกว่า ว้าว <laughs> เอาเลยครับเอาเลยบ่กินบ่ต้องเล่น นั่นเห็นบ่ ไม่มีอะไรเลยครับ อย่าดื้อนะเด็กดื้อระวังนะระวังโดนตี โอ้โห โตว่าท่านเมาบันไดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ตรงนี้คุณตาพริกปล่อยน้ำออก แล้วก็เอาดินถมกวดดินถม กองขยะมาเลื่อนเทินทึกเดี๋ยวจะเจ็บแล้วขยะ เจ็บไปใส่ปลาหยาพอใหญ่พริก เป็นหยังจังบ่คึกแท้ฮะ บ่คึกเลยผม คึกทะแม่ คึกทะแม่ครับคึกทะแม่ คึกทะแม่ครับคึกทะแม่ ต่อไปเป็นรายการแสดงโชว์นะครับมายากลครับ <laughs> เอาครับรถก่อน บืนบืนเอาบืนบืน เอาบืนบืนครับบืนบืน มายากลครับมาถึงแล้วครับแม่แม่ FC ครับ เดินครับเดินขับรถครับขับรถ สิยัดเข้าไปหยังบาดนี่ฮะ ยัดเข้าไปเฮ็ดอีหยังเฮ้ยเอา เอา แท่งง่าครับ <laughs> แท่งง่าครับ สวัสดีครับไต่ถังครับไต่ถัง เท่ครับเท่ อิหยังติดปาก กล้วยครับกล้วยติดปากผมครับ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ มันเป็นกำลังแรงใจให้ผมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจครับ ขอให้แม่แม่ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ